ทำไมผีเสื้อกลางคืนถึงบินในที่มืดได้โดยไม่หลงทาง ธรรมชาติคือ Innovation Lab ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดแบบนวัตกร วันนี้เราจะพาไป decode ธรรมชาติในมุมที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของผีเสื้อกลางคืน นักเดินทางแห่งรัตติกาล ที่ถึงแม้จะออกหากินในความมืดมิด แต่กลับไม่เคยหลงทิศ พวกเขาทำได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า ผีเสื้อกลางคืนไม่ได้ใช้ จี พี เอส หรือแผนที่นำทางที่ซับซ้อน แต่พวกเขามีระบบนำทางที่เรียบง่ายแต่ตรงประสิทธิภาพ นั่นก็คือการใช้ดวงดาวเป็นเครื่องมือนำทาง เปรียบเสมือน North Star Metric ที่ช่วยให้พวกเขารักษาทิศทางและเป้าหมายในการเดินทางได้ตลอดเวลา แกนหลักที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์เรื่องนี้ก็คือ การทำความเข้าใจว่า ผีเสื้อกลางคืนเห็นโลกในแบบที่ต่างจากเราอย่างไร พวกเขามี sensory system หรือระบบประสาทสัมผัสแบบไหน ที่ช่วยให้พวกเขาสังเกตและตีความแสงดาวได้อย่างแม่นยำ แล้วกลไกการทำงานของสมองของผีเสื้อกลางคืน นั้นซับซ้อนแค่ไหนในการประมวลผลข้อมูลจากดวงดาวเพื่อกำหนดทิศทาง ที่สำคัญที่สุดเราจะมาดูกันว่า เราสามารถนำเอาหลักการนำทางด้วยดวงดาวนี้ มาปรับใช้กับการสร้างนวัตกรรมในชีวิตของเราได้อย่างไร เพื่อให้เราสามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนก็ตาม Innovation Mindset ที่ตีความเรื่องที่หนึ่ง ผีเสื้อกลางคืนไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขามองหาจุดอ้างอิงที่มั่นคงที่สุดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แทนที่จะพยายามจดจำรายละเอียดทั้งหมดของภูมิประเทศ พวกเขาเลือกที่จะโฟกัสไปที่แสงดาวที่อยู่ไกลออกไป แสงดาวนั้นเป็นสิ่งที่คงที่และไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าพวกเขาจะบินไปที่ไหนก็ตาม วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ หนึ่ง การใช้ North Star Metric หรือตัวชี้วัดความสำเร็จหลัก เป็นเหมือนดวงดาวนำทางที่ช่วยให้เราไม่หลงทางในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยความผันผวน ไม่ว่าเราจะเจอกับความท้าทายหรืออุปสรรคอะไร การมี North Star Metric ที่ชัดเจน จะช่วยให้เราตัดสินใจและปรับตัวได้อย่างถูกต้อง Innovation Mindset ที่ตีความเรื่องที่ สอง ผีเสื้อกลางคืนไม่ได้เดินทางคนเดียว พวกเขาใช้สัญญาณจากผีเสื้อตัวอื่น ๆ ในฝูง เพื่อช่วยในการนำทาง พวกเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกัน และปรับปรุงเส้นทางการบินของตัวเองอยู่เสมอ วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ สอง การสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง การทำงานร่วมกันกับพันธมิตร การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน การเรียนรู้จากความสำเร็จและความล้มเหลวของผู้อื่น เป็นกุญแจสำคัญสู่การสร้างนวัตกรรม Innovation Mindset ที่ตีความเรื่องที่ สาม ผีเสื้อกลางคืนไม่ได้กลัวความมืด พวกเขามองว่าความมืดคือโอกาสในการออกหากินและเติบโต พวกเขาปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย และใช้ประโยชน์จากข้อจำกัดที่มี วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ สาม การ embrace constraints หรือการยอมรับข้อจำกัด และมองว่ามันเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การคิดนอกกรอบ และการหาทางออกที่สร้างสรรค์จากทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด จะนำไปสู่นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ Innovation Mindset ที่ตีความเรื่องที่ สี่ ผีเสื้อกลางคืนไม่ได้หยุดนิ่ง พวกเขาบินอยู่เสมอเพื่อค้นหาแหล่งอาหารใหม่ๆ และหลีกเลี่ยงอันตราย พวกเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเส้นทางและวิธีการของตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ สี่ การ continuous improvement หรือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การทดลองสิ่งใหม่ๆ และการรับฟัง feedback จะช่วยให้เราปรับปรุงผลิตภัณฑ์ บริการ และกระบวนการทำงานของเราให้ดีขึ้นอยู่เสมอ สรุปบทเรียนที่ได้ สาม อย่างจากเรื่องราวของผีเสื้อกลางคืน หนึ่ง การมี North Star Metric ที่ชัดเจน จะช่วยให้เราไม่หลงทางในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สอง การสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งและการเรียนรู้จากผู้อื่น จะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และ สาม การ embrace constraints และการมองหาโอกาสในข้อจำกัด จะนำไปสู่นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราสร้างความแตกต่าง และทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากยิ่งขึ้น แล้วผู้ฟังจะนำบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตได้อย่างไร ลองถามตัวเองว่า North Star Metric ของคุณคืออะไร อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุดในชีวิต แล้วคุณกำลังทำอะไรเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายนั้นมากขึ้น มองหาดวงดาวนำทางของคุณ แล้วมุ่งหน้าไปตามนั้นอย่างมั่นคง Innovation ไม่ได้หมายความว่าการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเสมอไป แต่มันหมายถึงการมองสิ่งที่มีอยู่แล้วในมุมมองใหม่ การเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เคยเชื่อมโยงกัน การหาทางออกที่สร้างสรรค์ให้กับปัญหาที่ซับซ้อน และการสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ และนี่คือ คิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณฟังธรรมชาติเล่าเรื่องนวัตกรรม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต